ยัมมี English รู้ศัพท์วละนิ์เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันคำศัพท์โอเน็ตชั้นป .6 คำที่ขึ้นต้นด้วยตัวดีแด d a ดคุณพ่อเด r r y d เด r ร โรงรีดนม Damage Damage การทำลายความเสียหายค่าเสียหาย Dance Dance การเต้นรำ Danger Danger อันตราย Dangerous Dangerous ซึ่งเป็นอันตราย Dark Dark, Dark. ความมืด d a r d o t k ลูกดอก data. data. common. day. day. one. deer. deer. tirok. days. death ความตาย December December เ بر, ดือนธันวาคม decide decide ตัดสินใจ decimal decimal เลขทศนิยม decision decision การตัดสินใจ decorate decorate ระดับตกแต่ง deep deep ลึก Delicious Delicious อร่อย Democracy Democracy การปกครองระบอบประชาธิปไตย Dent ist, Dentist Dentist หมอฟัน depart, depart ออกเดินทางจากไป department, department. department กองกรมแผนกเขตฝ่าย depth, depth Dep <th. S 1> Dep ความลึก describe describe พันนาบรรยาย desert desert ทะเลทราย design design ออกแบบ designer Design e r นักออกแบบ Des k desk โต๊ะ dessert dessert ของหวาน t a i l De ท a i l รายละเอียด Detective Detective นักสืบ Detective Story Detective Story เรื่องการสืบสวน Diagram Diagram แผนภูม์ดิลลอรด i a l ล g บทสนทนาไดม m นด d ไดม m น n d เพดไดเรียร์ไดเรียร์โรคท้องเสียโรคท้องร่วง diary diary สมุดบันทึกเหตุการณ์ในแต่ละวัน dice dice ลูกเตา๋า dictionary dictionary พจนานุกรม ดายตายตาย difference difference ความแตกต่าง different different แตกต่างกันผิดกัน difficult difficult ยาก digest digest Dig <est S 2> ย่อยอาหารไตรตรอง digital digital, digital บันทึกภาพหรือเสียงในระบบตัวเลข dining table Dining Table ตโต๊ะกินอาหาร Dinner d i n n e ออาหารมื้อเย็น Dip Dip จุ่มเทสีโดยใช้วิธีจุ่มลงสี Direction direction ทิศทางคำแนะนำ director director ผู้กำกับการแสดง dirty dirty สกรปรก discover <Discover. S 2> ค้นพบด u s กัสดีสกัสภิปรายดีสกัสต์ดีสกัสต์ทำให้รู้สึกรังเกียจดิชดิ ch display display นํามาตั้งแสดง distance distance ระยะห่าง diver diver นักดําน้ํา Div ide, divide divide แบ่ง do do ทำปฏิบัติการทำจนสำเร็จ doctor doctor หมอ documentary Documentary ซึ่งประกอบด้วยเอกสาร dog dog หมา doing doing การกระทำสิ่งที่กระทำ d o l doll ตุ๊กตา door section door section แผนกตุ๊กตา dollar dollar ดอลลาร์หน่วยเงินตราอเมริกัน dolly dolly ตุ๊กตาโดนัทโบริจาคดั n งคีด o n งคีลาด o ร r ด o ร r ประตู Dut dot, dot. Dut Double Double Song Hau Down Down Kang Lang Dowstays Dowstays ลงบันได Dragon Dragon มังกร Dragonfly Dragonfly มแมลงปอ Drama Drama ละคร Draw Draw Dung Lack Wang Drawing Drawing Can what Pap Dream Dream Fun Dress dress เครื่องแต่งกาย dress up dress up, <ress> up. แต่งตัว drink drink ดื่ม drive drive, drive. ขับ driver ร์ดร e เคนขับรถด o ูปด o ูปห้อยเหี่ยวแห้งดรัมดรัมกลองสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกลอง Dry, dry, hang, hang, duck, duck, bed, durian, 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 during, during. ในช่วงเวลา dust dust fun dustbin dustbin ถังขยะ duty duty ภาษีความรับผิดชอบ หน้าที่ Dwar f ด w ว r ฟ,วฟคนแคร์ด n นาส t ีด y นาส t ีราชวงศ์และนี่ก็คือคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวดีจากคำศัพท์โอเน็ตชั้นป .6 ฝึกฟังฝึกพูดบ่อยๆแล้วก็ลองทำข้อสอบดูนะคะเป็นกําลังใจให้ทุกคนคะ่ะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คะ่ะ